ครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับวันนี้แล้วนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มารับชมการรีโนเวทหลังคาใหม่นะครับครับหลังคาเก่าก็จะเป็นกระเบื้องลอนคู่แบบนี้นะครับสำหรับการครอบนั้นก็จะเป็นการครอบ สันซ้ายฝานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นการ รื้อหลังคาเก่าออกใหม่นะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงตกแต่งให้เป็นหลังคาใหม่ นะครับ ครับตอนนี้แล้วทีมงาน watcharin diy ก็ได้ทำการรื้อกระเบื้อง ลงนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องใหม่นะครับ ครับสำหรับอาคารหลังนี้แล้วนะครับ ก็เป็นอาคารไม้นะครับซึ่ง สร้างไว้ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปีแล้วครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ครับต่อไปนี้เมื่อเราได้ทำการรื้อ กระเบื้องออกแล้วนะครับ ก็จะต้องทำการปรับปรุงไม้เชิงชายนะครับ แล้วก็จะทำสัดส่วนของหลังคาให้เปลี่ยนแปลงจากรูปเดิมๆ อีกนิดหนึ่งนะครับ คือการย่นเข้ามานะครับ ในระยะ ของการออฟ เสร็จของริมถนนนะครับ ครับเพื่อนครับเมื่อ ทีมงานได้รื้อหลังคาเสร็จแล้ว ขั้นตอนของการตัดหัวจันทันและปรับปรุงใหม่นั้น หรือการติดเชิงชายเพื่อนๆก็รับชมเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับเมื่อได้ทำการรื้อกระเบื้องออกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ เตรียมการที่จะทำการตัดย่นหลังคานะครับ ซึ่งหลังคาของเก่านั้นก็จะล้ำออกไปหน้าถนนนี้อยู่ในตำแหน่งของหนึ่งแผ่นกระเบื้องนะครับ ต่อไปนี้ สำหรับหลังคาตัวใหม่นี้ที่จะจับ ปรับปรุงทำนั้น ก็จะย่นเข้ามาอีกหนึ่งช่วงแปรนะครับ ครับขั้นตอนนี้ก็จะให้นายช่างนัดทำการถอน ไม้ที่ทำการแปะเพื่อที่จะยึดแปรนั้นออกนะครับ ต่อไปก็จะทำการทิ้งดิ่งนะครับสำหรับในแนวนี้เพื่อที่จะทำการติดเชิงชายเป็นรายการต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนครับเมื่อได้ทำการรื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเช็คทวนนะครับ โดยให้นายช่างนัดนะครับทำการเกี่ยวจากหลังแปนะครับมาถึงหลังแปตัวล่างที่เราทำการตัดนั้นนายช่างเก่าเขาทำไว้เท่าไหร่ครับช่างนัด
หนึ่งเม็ดครับ
หนึ่งเม็ดพอดีนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ก็ให้ทำการวัดอีกด้านหนึ่งด้านหัวโน้นนะครับ ริมสุดนะครับ เมื่อได้หนึ่งเม็ดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะให้ทำการได้เท่าไหร่หนึ่งเม็ดเช่นกันไหม
ครับหนึ่งเม็ด
อ่าโอเคนะครับแสดงว่า นายช่างโบราณได้ทำไว้ถูกต้องแล้วนะครับ ครับต่อไปเมื่อเราเช็คทุกตัวแล้ว ก็ให้นายช่างนัดทำการทิ้งดิ่งจาก หลังแปเลยนะครับสำหรับหลังแปนั้นให้ยึดด้านริมด้าน ด้านล่างนะครับเป็นเกณฑ์นะครับแล้วทำการทิ้งดิ่งลงไป เมื่อดิ่งนิ่งแล้วทำการ mark ดิ่งเลยนะครับอ่าครับก็จะ mark ด้านล่างและด้านบนนะครับครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แสดงว่าต่อไปเราจะต้องทำการ ตัดไม้จันทันในลักษณะของแนวดิ่งนี้นะครับครับต่อไปก็ให้ทำการทิ้งดิ่ง ตลอดไปทั้งแนวเลยนะครับครับแต่ถ้าจันทันหลายตัวก็ให้ทำการทิ้งดิ่งตัวสุดท้ายไว้ก่อนนะครับต่อไปก็ให้ทำการขึงเชือกดึงไว้ให้เป็นเส้นตรงแล้วทำการทิ้งดิ่งตามแนวเชือกนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อได้ทำการ ขีด mark เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ให้ทำการใช้ฉากนะครับประกบไว้เพื่อที่จะให้ทำการขีด เส้นนะครับ ครับสำหรับเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นของแนวดิ่งนะครับ ครับผมครับเมื่อได้ขีดเส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะไปทำการขีดอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นจันทันตัวสุดท้ายหลังจากนั้นก็จะทำการขึงเชือกดึงมาและทำการดิ่งตัดนะครับซึ่งหางจันทันนี้ก็จะตัดทิ้งออกไปนะครับเพื่อที่จะให้มีรูปทรงที่เป็นมุมเว้ากับของเก่านะครับ ครับสำหรับบรรยากาศของหน้างานนะครับเพื่อนๆครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับ เมื่อได้ทำการรื้อหลังคาแล้วนะครับก็ได้ทำการตัดหางจันทันโดยการขึงเชือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการติดไม้เชิงชายนะครับสำหรับไม้เชิงชายวันนี้ก็จะ ใช้เป็นไม้เชิงชายสำเร็จรูปนะครับซึ่งจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับครับสำหรับมุมนี้ก็จะตัดเป็นมุมสี่สิบห้านะครับเพื่อที่จะมา ต่อกันเพื่อที่จะให้แนบสนิทดีนะครับครับต่อไปเมื่อทีมงานช่าง watcharin DIY พร้อมแล้วนะครับทุกคนก็ทำการติดไม้เชิงชายเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ
ฮัลโหล อันนี้หนัง ยิงยาวยิงติดอะ
ครับต่อไปขึ้นไม้เชิงชายเลยนะครับ ครับเพื่อนครับเมื่อได้ทำการขึ้นไม้เชิงชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้นายช่างนัดนะครับทำการ ใช้ฉากนะครับดึงขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ระดับของหลังเชิงชายนั้นนะครับเสมอดึงขึ้นมาอีกหน่อยช่างนัดนิดเดียวโอเคนะครับต่อไปให้นายช่างลิขสิทธิ์ทำการเจาะฝานเข้าไปนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสกรูที่มีปีกนะครับ ครับต่อไปก็จะต้องนำเอาออกเพราะว่าจะเป็นหัว สว่านนะครับตัวนี้ต่อไปก็จะยิงเข้าไม้ก็จะใช้เป็นสกรูอีกตัวนึงนะครับ ครับเพราะว่าสำหรับสกรูยึดไม้ก็จะมีปลายแบบนี้นะครับไม่เหมือนกับปลายสว่านนะครับต่อไปก็จะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปทำการยึดนะครับเอาจากนั้นดึงขึ้นไปนะครับในตำแหน่งเดิมนะครับครับเมื่อได้จังหวะแล้วก็ทำการยึดเข้าไปเลยนะครับ ยึดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับทำการฝังหัวเรียบร้อยไหมลิขสิทธิ์ เออต้องฝังหัวด้วยนะ ครับต่อไปก็ ทำการยึด ในตำแหน่งอื่นๆนะครับ ครับครับเมื่อเราได้ทำการยึดสกรูไปหนึ่งตัวแล้วขั้นตอนต่อไปก็ให้ทีมงานช่าง watcharin DIY ทำการถ่ายระดับน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ เชิงชายของเรานั้นเสมอนะครับ ลิขสิทธิ์ขยับ
อย่าอย่าจับ
ขยับหาหาตำแหน่ง
เอาได้
ได้ทำการขีด mark ไว้เลยในตำแหน่งไหน
มาได้ยาวหน้าเลยเหรอ
ครับเพราะว่าเมื่อได้ทำการถ่ายระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็ให้นายช่างลิขสิทธิ์ทำการ ยึดสกรูเลยนะครับ ครับสำหรับสกรูตัวแรกนี้ก็จะมีปีกนะครับเพื่อที่จะฟ้านให้ไม้เชิงชายนั้นหลวมนะครับต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นสกรูยึดไม้นะครับครับเมื่อได้รู้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วต่อไปทำการฟ้านเข้าไปเลยนะครับ ครับดูตำแหน่งเส้นข้างหลังให้ดีนะครับที่ทำการขีด mark ไว้นะครับ ครับเพราะว่าเมื่อได้ทำการเจาะรูฟ้านไปเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะใช้สกรูสำหรับทำการยึดติดกับเนื้อไม้นะครับก็จะมีปลายลักษณะแบบนี้ครับต่อไปให้นายช่างลิขสิทธิ์ทำการยึดเข้าไปเลยนะครับ ฝังฝังหัวไปเลยนะครับตัวนี้
หมดแล้ว
ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็ทำการ ต่อไม้เชิงชายต่อไปเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนเพื่อนครับเมื่อทีมงาน watcharin DIY นะครับได้ทำการติดไม้เชิงชายนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือเพียงแต่ทำการยึดสกรู เก็บ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับครับขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้นะครับในการเปลี่ยนหลังคาใหม่นี้ก็จะทำการปูฟอยล์ก่อนก่อนที่จะทำการมุงนะครับสำหรับฟอยล์นั้นก็จะเป็นฟอยล์ กันความร้อนแบบนี้นะครับครับครับขั้นตอนต่อไป ผม watcharin DIY และทีมงานจะสาธิตให้เพื่อนๆรับชมต่อไปเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับเมื่อได้ทำการติดเชิงชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนี้ทีมงานช่าง watcharin DIY ก็จะทำการมุงหลังคาเลยนะครับ ครับสำหรับการมุงมุงหลังคานี้นะครับเจ้าของบ้านก็มีความต้องการที่จะใช้สำหรับฟอยล์กันความร้อนนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปผมจะให้ทีมงานช่าง watcharin DIY ได้ทำการติดตั้งฟอยล์ก่อนนะครับก่อนที่จะทำการมุงหลังคานะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับฟอยล์นั้นนะครับก็ได้ตัดทำเป็นม้วนนะครับโดยใส่แกน ตรง ตรงกลางนั้นก็จะใช้เป็นท่อ พี วี ซี เป็นทำเป็น แกนนะครับสำหรับในการติดตั้งนะครับ ครับเมื่อทีมงานช่างได้ทำการทางโน้นขยับไปอีกนิดลิขสิทธิ์ขยับไปอีกนะครับ ขยับไปให้ใกล้ถึงกับกระเบื้อง บ้านอีกหลังหนึ่งโอเคนะครับครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับก็ให้นายช่างอาตวัฒน์ทำการตีขอล็อกไว้เลยนะครับสำหรับแผ่นฟอยล์นี้นะครับ ตีเข้าไปเลยนะครับ ครับ โอเคพักไว้นะครับครับต่อไปก็ให้วัดระยะนะครับจากขอตัวที่หนึ่งมาตัวที่สองเท่ากับ ขอแปดนิ้วพอดีนะครับเมื่อได้ตรงไหนทำการตีตีล็อกไปเลยนะครับ ครับตีเลยครับ ครับตีตีพับไปเลยนะครับ ครับอ่าสำสำหรับตัวนี้แล้วหลังหลังคามันจะเยื้องกันถอดออกนะครับตัวนี้ตัวนี้ผิดพลาดนะครับ เอาออกออกเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้ไม่ไม่ต้องใช้นะครับ โอเคถอนออกเลยนะครับ เพราะว่าหลังคาของเราจะมีอ่าเป็นสเต็ปอยู่ตรงนี้ นะครับต่อไปก็ให้ทำการ ใส่กระเบื้องเลยนะครับ ครับต่อไปก็ให้ทำการคลี่ฟอยล์ขึ้นไปนะครับ เอาลิขสิทธิ์ทำการใส่กระเบื้องเลยนะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับครับเมื่อกระเบื้องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้ทำการวัดตะขอตัวต่อไปเลยนะครับ เอานี้ ครับ เพื่อนครับสำหรับการมุงมุงกระเบื้องนั้นนะครับสำหรับวันนี้แล้วเจ้าของบ้านก็บอกว่าให้ให้ทำการตัดมุมกระเบื้องด้วยนะครับเพื่อที่จะ ทำการมุงให้แนบสนิทดีนะครับครับขั้นตอนของการมุงกระเบื้องลอนคู่นะครับซึ่งทำการตัดมุมนั้นเราจะทำกันอย่างไรนั้นให้เพื่อนๆติดตามรับชมเลยนะครับครับสำหรับแผ่นกระเบื้องนั้นนะครับสำหรับด้านล่างแล้วก็จะเป็นชายคาก็ไม่จำเป็นจะต้องตัดแต่อย่างใดนะครับแต่จะต้องทำการตัดนะครับสำหรับลอนฟั่มตัวนี้นะครับครับครับเมื่อเราใช้ขอในในดูตะขอที่ตะขอแปดนะครับครับเมื่อเราใช้ตะขอแปดแบบนี้นะครับตะขอแปดก็หมายถึงอ่าแปดนิ้วนะครับหรือยี่สิบเซนนะครับมาทำการอ่าวัดระยะตั้งแต่หลังแปจนถึงกระเบื้องนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะทำการตัดมุม ขึ้นมาในลักษณะของกึ่งกลางของอ่าลอนฟั่มนี้นะครับครับต่อไปผมจะตัดให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ทำการมุงกระเบื้องตามปกติไปเลยนะครับ ครับสำหรับแผ่นที่หนึ่งนะครับสำหรับสเต็ปนี้ก็จะเป็นกระเบื้องที่สั้นกว่านะครับสำหรับจังหวะของแปรต่อไปก็จะต้องทำการตัด ปูฟั่มนี้อีกนะครับก็จะตัด เท่ากับ หนึ่งตะขอนะตะขอมาดูดิ เอาเอาตะขอมาดูนะครับครับก็ให้ให้ทำการเอาเอาตะขอมามาเกี่ยวในตำแหน่งของอ่าหลังแปรตัวนี้นะครับครับก็ทำการขีดมากไว้ต่อไปก็จะทำการอ่าตัด มุมอีกนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้ต่อไปก็ให้ทำการเอาเอาแผ่นต่อไปใส่เลยนะครับ ครับสำหรับแถวที่หนึ่งนั้นให้ตัดทำการตัดในปูคว่ำก่อนนะครับต่อไปถ้าแถวที่สองก็จะตัดสองตำแหน่งนะครับคือปูคว่ำและปูหงายนะครับสำหรับลอนลอนกระเบื้องนะครับทั้งลอนคว่ำและลอนหงายนะครับต่อไปก็จะตัดในตำแหน่งนี้เอานายช่างยาววัดดู นะครับ ครับเมื่อได้ตำแหน่งไหนก็ทำการตัดเลยนะครับครับอาสำหรับปกติแล้วก็จะทำการตัดมุมไว้ตั้งแต่ด้านล่างแล้วก็ทำการมุงเลยนะครับแต่ผมเป็นการสาธิตให้เพื่อนๆได้รับชมว่าการตัดมุมทำอย่างไรนั้นผมเลยมาตัดในในหน้างานให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ ครับต่อไปตัดเลยนะครับ เอาตีตะขอเลย ครับเพื่อนๆครับสำหรับลักษณะของการตัดกระเบื้องนั้นนะครับก็ได้ทำการตัดมุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกๆแผ่นนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็จะตัดในตำแหน่งของ ลอนฟั่มนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับครับต่อไปนี้นะครับทีมงาน watcharin diy ก็ทำการ ใช้ขอแปดทำการ เกี่ยวที่หลังแปนะครับแล้วก็ทำการยึดด้วยตะปูนิ้วครึ่งเลยนะครับ ครับตีตียึดเลยนะครับตัวนี้ ครับ
โอ้นู่นลงโซ่นี่
ตีแล้วตีพับไว้นะครับสำหรับตะปูนะครับ ครับครับเมื่อได้ลักษณะมุงกระเบื้องเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็ได้ทำการตีตะขอไว้ที่หลังแปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่แผ่น กระเบื้องแถวที่สองเลยนะครับครับเพราะว่าสำหรับแถวที่สองนี้จะต้องทำการตัด ในตำแหน่งของ ภูที่จะกึ่งกลางภูแบบนี้นะครับคือภูภูคว่ำที่มีกึ่งกลางซีกเดียวนะครับส่วนนี้จะเป็น ลอนลอนเต็มนะครับก็จะต้องทำการตัดด้านล่างออกนะครับเพื่อที่จะให้ เข้ากับในตำแหน่งของ ภูคว่ำ ด้านบนที่เราทำการตัดไว้นะครับ ครับ ครับเมื่อตัดไปแล้วหนึ่งตำแหน่งนะครับต่อไปก็จะต้องทำการตัดปูฟ้ำอีกนะครับก็ระยะตรงนี้ก็อยู่เท่ากับ แปดนิ้วหรือยี่สิบเซนนะครับก็ตัดเลยนะครับครับ ครับเมื่อได้สองตำแหน่งแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็ทำการมุงได้เลยนะครับคุณครับ ครับตัวนี้ก็สอดเข้าไปเลยนะครับ ครับสำหรับรอยตัดนั้นก็จะไปไปเจอกับรอยตัดอ่าอ่า อ่า ตรงที่เราได้ตัดเอาไว้นะครับก็จะเจอแบบนี้ครับกระเบื้องก็จะทำการซ้อนทับกันอ่าเพียงสองชั้นแค่นั้นเองนะครับต่อไปเอาเอาเหล็กมาตัดให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับดึงขึ้นมาเลยนะครับครับอ่า ที่จริงแล้วก็จะทำการตัดมุมนี้อ่าตั้งแต่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงจะทำการมุงนะครับแต่วันนี้ผมจะสาธิตให้เพื่อนดูจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ครับก็ตัดขึ้นมา ยี่สิบเซนนะครับในในตำแหน่งนี้นะครับ ตัดตัดไปเลยนะครับ ครับแถวที่สองนี้จะทำการตัดสองตำแหน่งนะครับก็จะตัด ปูฟ้ำนี้ด้วยนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ทำการมุงมุงทับไปเลยนะครับตัวนี้ครับ ครับอ่าลองลองลองถ่ายตะขอตะขออ่าดูดูดูตำแหน่งของของตัดกระเบื้องนะครับครับเพื่อนเห็นไหมครับมันจะอยู่แบบนี้นะครับ โอเคไหม
โอเคครับ
ครับ ก็แสดงว่ากระเบื้องของเราจะไม่ซ้อนทับกันนะครับก็อย่าทำลักษณะนี้อ่าเรื่อยไปนะครับเพื่อนเพื่อนครับสำหรับวิธีการตัดมุมกระเบื้องนะครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับ เมื่อได้ทำการมุงกระเบื้องลอนคู่เป็นที่แล้วเสร็จแล้วครับสำหรับหน้างานแล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับต่อไปก็ยังคงเหลือไว้แต่ การ ครอบสันนะครับ ข้างบนนะครับสำหรับ วิดีโอชุดนี้นะครับสำหรับการ มุงกระเบื้อง ตัดมุมนั้นผม watcharin diy นะครับและทีมงานก็ได้ทำการสาธิตปฏิบัติจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ผม watcharin diy ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ